สวัสดีค่ะ ร้านบิ๊กชุมแพ ซาวด์ เซ็นเตอร์นะคะ วันนี้จะพามาดูสินค้ามือหนึ่งเข้าใหม่นะคะ ว่ามีสินค้าตัวไหนเข้ามาใหม่บ้างนะ เพิ่งเอาเข้ามาสดๆเลยนะคะ เอามาจัดเรียงวาง แล้วก็ทำการอัดคลิปรีวิวเลยนะคะ ว่ามีตัวไหนเข้ามาบ้าง ก็เริ่มต้นที่ ตัวแรกก็จะเป็น power mix นะคะ เป็น power mix ตัวเล็กของร้านนะคะ power mix ตัวเล็กของร้าน ตัวนี้นะคะ จะเป็นของแบรนด์นี่ Yamaha อี คิว แปด นะคะ อยู่ที่ข้างละ หกร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ หกร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้ขายอยู่ที่ ห้าพันสองร้อย บาทนะคะ นี่ ห้าพันสองร้อย บาท ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น power mix เหมือนกันนะคะ เป็นตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อย ตัวใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ นี่ เป็นของ Yamaha พี อี แปด ยู เอส บี นะคะ พี ยู แปด บี ยู เอส บี ตัวนี้พับเก็บได้นะคะ เป็นรุ่นกระเป๋านะคะ เป็นรุ่นกระเป๋า ข้างหลังก็ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์นะคะ นี่ แปดร้อยห้าสิบ วัตต์ ตัวนี้มีปุ่มล็อก ล็อกนะคะ ล็อกสองทางเลย หิ้วได้ เป็นรุ่นกระเป๋านะคะ ตัวนี้นะคะ ราคาอยู่ที่ เจ็ดพันห้าร้อย บาทนะคะ เจ็ดพันห้าร้อย บาท เจ็ดพันห้าร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สต็อกของไว้นะคะ ส่วนฝั่งนี้ก็จะเป็นไฟบีม ไฟเคลียร์นะคะ ไฟบีม ไฟเคลียร์ มีเป็นไฟยู เป็นไฟ แอล อี ดี ไฟ แอล อี ดี จะเป็นไม้นะคะ หรือจะเป็นไม้ ไม้ก็จะมีราคา หกพันห้าร้อย กับ เจ็ดพันเก้าร้อย นะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟเคลียร์ สองร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้ นี่ ไฟเคลียร์ สองร้อย วัตต์ ต่อมาก็จะเป็นคอร์สมาลานี่นะคะ สองหกศูนย์ พี ตัวนี้ขายอยู่ที่ เก้าพันห้าร้อย นะคะ สองหกศูนย์ พี ก็จะมีเป็นไฟพา โฟร์ อิน วัน นะคะ ตัวนี้จะเป็น โฟร์ อิน วัน นะคะ ตัวนี้ สิบแปด ดวงนะคะ สิบ วัตต์นะคะ เป็น โฟร์ อิน วัน นะคะ นี่ สิบแปด คูณ สิบ วัตต์นะคะ ตัวนี้กำลังไฟสว่างมากเลยนะคะ ตัวนี้โคมละ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะคะ โคมละ หนึ่งพันแปดร้อย บาท ต่อมาจะเป็นไฟพา three in one นะคะ ตัวนี้ three in one three in one ห้าสิบสี่ ดวง สาม วัตต์นะคะ ตัวนี้คูณสาม ห้าสิบสี่ คูณสาม วัตต์นะคะ ขายอยู่ที่โคมละ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะคะ เรามีของสต็อกแน่นๆเลยนะคะ ต่อมาก็จะเป็นคอร์สนะคะ มาแล้วนี่ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะคะ ตัวนี้จะเป็น อาร์ ที เอ สองหมื่น เอ้ย หนึ่งหมื่น หนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อยบาท นี่นะคะ เราสต็อกของไว้ให้ลูกค้าได้มาเลือกชมกันนะคะ ข้างบนนะคะ ข้างบน ตัวนี้จะเป็น power amp เข้าใหม่นะคะ ดี เอ็ม เค Sound ตัวนี้ สี่คูณแปดร้อย วัตต์นะคะ สภาพสวยมาก สี่คูณแปดร้อย วัตต์ สต็อกแน่นๆ สิบแท่นนะคะ สต็อกแน่นๆ สิบแท่น เรามาดูข้างหลังกันนะคะ ตัวนี้จะปล่อยอยู่ที่แท่นละ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทสำหรับตัว power amp ข้างหลังจะเป็นประมาณนี้เลยนะคะ นี่ สต็อกแน่นๆ สิบแท่นเลยนะคะ หนึ่งหมื่นสองพันแปดร้อย บาทนะคะสำหรับ power amp ดี เอ็ม เค Sound สี่คูณแปดร้อย วัตต์ เป็นสี่ Channel นะคะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ก็จะเป็น อ่า power amp ใหญ่แท่นใหญ่นะคะ เป็นของ Martin นะคะ เอ็ม เอ็กซ์ พันแปดร้อย วัตต์นะคะ พันแปดร้อย วัตต์ อันนี้เราก็สต็อกของแน่นๆเหมือนกัน มีของนะคะ มีของเลย สี่ Channel นะคะ ตัวนี้ นี่ หนึ่งพันแปดร้อย วัตต์นะคะ ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่แท่นละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาท เรามาดูข้างหลังกันนะคะ นี่ มีสติกเกอร์นะคะ สต็อกของไว้แน่นๆเลยนะคะ แท่นละ หนึ่งหมื่นสี่พันแปดร้อย บาทนะคะ สำหรับมาติน ส่วนข้างบนจะเป็นมิก เอ็กซ์ แอร์ เอ็กซ์ อาร์ สิบหก นะคะ ตัวนี้เป็น เอ็กซ์ อาร์ สิบหก เป็นของใหม่เลยนะคะ เอ็กซ์ อาร์ สิบหก ตัวนี้ปล่อยอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาทนะคะ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย บาท มีของสต็อกไว้เลย มีของพร้อมส่ง ซื้อสินค้ากับร้านเรานะคะ มีรับประกันทุกชิ้นนะคะ ติดใบรับประกันสติกเกอร์รับประกันให้ทุกชิ้นเลยนะคะ รับประกันของทางร้านเลยนะคะ ไม่ต้องห่วงว่าถ้าเป็นอะไรขึ้นมาก็สามารถเข้ามาเช็คที่ร้าน เพราะว่าร้านรับประกันสินค้านะคะ ตัวนี้จะเป็น อ่า Midas นะคะ เอ็ม อาร์ สิบแปด
ครับผมโอ้อันนั้นก็อันนั้นก็เท่ากับของใหม่นะ
Midas เอ็ม อาร์สิบแปด ตัวนี้สองหมื่น
ส่งไปล่าสุดเหรอ
สอง สองหมื่นเท่าไหร่เนี่ย
ก็ไม่มีกล่อง
ตัวนี้
มันก็ไม่มีกล่องให้
สองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้าห้าร้อย น่าจะประมาณนี้นะคะสำหรับตัว Midas เอ็ม อาร์ สิบแปด มีสามแท่นนะคะ สามอัน สามกล่อง สินค้าร้านเรามีรับประกันสินค้าทุกชิ้นเลยนะคะ ไม่ว่าจะซื้ออะไรที่เป็นของใหม่หรือเป็นของมือสองนะคะ ร้านเรามีติดสติกเกอร์รับประกันนะคะ สินค้าเข้าใหม่ก็จะมีประมาณนี้นะคะ มีเป็น power mix ตัวเล็กตัวใหญ่นะคะ หรือจะเป็นอ่าคอร์ส สองหกศูนย์ พี หรือ สองหกศูนย์ อาร์ ที เอ นะคะ มีไฟพา โฟร์ in วัน ทรี in วัน แล้วก็มีเป็นไฟเคลียร์ หรือจะเป็นไฟ beam มีหรือมีไมค์หรือไฟ ยู เอส บี ไฟ แอล อี ดี นะคะ เป็น power amp Martin แล้วก็ ดี เอ็ม เค ตัวนี้นะคะ หรือจะเป็น mix ใครที่สนใจอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เพจ Facebook Big ชุมแพ Sound Center นะคะ หรือจะโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ ศูนย์ แปด เก้า สี่ แปด แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด เก้า นะคะ เดี๋ยวจะแนบเบอร์แล้วก็เพจร้านไว้ให้นะคะ ใครที่อยากเข้ามาดูสินค้าตัวจริงนะคะ ก็สามารถเข้ามาได้ที่ ร้าน Big ชุมแพ Sound Center นะคะ ตั้งอยู่ฝั่ง ฝั่งตรงข้ามโลตัสชุมแพนะคะ ถนนเส้นชุมแพภูเขียวนะคะ อำเภอชุมแพจังหวัดขอนแก่นนะคะ โทรมาสอบถามเส้นทางได้ที่เบอร์ที่ขึ้นให้เลยนะคะ ใครอยากดูสินค้าตัวไหน ก็สามารถแคปหน้าจอทักเข้ามาสอบถามได้นะคะ สินค้าเข้ามาใหม่ของเราก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะ จะมีประมาณนี้เลย สต็อกของไว้แน่นๆนะคะ หรือจะสอบถามสินค้าตัวอื่นที่มีในร้านนะคะ ก็ทักมาสอบถามได้ หรือจะคอมเมนต์ใต้โพสต์ เดี๋ยวจะเข้าไปตอบนะคะ วันนี้ก็ขอจบการรีวิวสินค้าเข้าใหม่ แล้วก็อัปเดตสินค้าเข้าใหม่เพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณ ขอบคุณที่รับชมนะคะ หนูฝากติดตามกดไลค์กด Subscribe ให้กับเพจ YouTube Big ชุมแพ Sound Center ด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ